เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สวัสดีครับ นี่คือรายการ Big Talk Big Story นะครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณกรกิจดิษฐานหัวหน้าบรรณาธิการข่าวต่างประเทศ สวัสดีครับคุณกรกิจครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันก็เป็นเรื่องของการเมือง
ครับ
ระหว่างประเทศ
ครับ
และโยงมายังไทยด้วย
โยมมาไทย
อ่ะโดยเฉพาะในอาเซียนด้วยกันนั่นแหละ
นะ ครับ
นะครับ โดยเฉพาะการเลือกตั้งของ ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์
ครับ
นะ วันนี้เราตั้งหัวข้อว่ามาร์กอสกลับมาคุมฟิลิปปินส์ ทักษิณจะแลนด์สไลด์กลับไทยได้ไหมนี่ประเด็นคือต้องโยงกันครับว่าเพราะว่าตระกูลมาร์กอสเนี่ย
ครับ
ก็ต้องยอมรับว่าเป็นตระกูลที่โด่งดัง
ครับ
ในอดีตเกือบสามสิบปีก็ได้ว่าได้นะว่าตอนนั้นเป็นการเมืองที่มาร์กอสก็ต้องถูกขับออกจากฟิลิปปินส์ไป
ครับ ครับ
นะครับ ด้วยผลต่างๆนานาแต่วันนี้มาร์กอสจูเนียร์วัยหกสิบสี่ปี กำลังจะชนะการเลือกตั้ง
แลนสไลด์
แลนด์สไลด์กลับมาคุมฟิลิปปินส์อีก
แลนสไลด์นะ ครับ
ในขณะที่บ้านเรา เพื่อไทยก็ชูสโลแกน
แลนสไลด์เหมือนกัน
แลนด์สไลด์เหมือนกัน
อ่า
นะแต่ว่าเพื่อไทยตอนนี้ก็กลับกลายเป็นคุณแพทองธารชินวัตร
ครับ ครับครับ
นะหรือคุณอุ๊งอิ๊ง
ครับ
แต่ว่ายังไม่ชัดว่าจะเป็น ว่าที่นายกหรือเปล่า
หรือว่าเป็นหัวหน้าเท่านั้น
อ่าแต่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวใหญ่ของเพื่อไทย
ครับ
เราลองมาประเมินหรือมาวิเคราะห์กันว่า มันมีโอกาสความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนทำไม ว่า ทั้งมาร์กอสและตระกูลชินวัตรเนี่ย
ครับ
มาร์กอสก็อาจจะกลับไปคุมฟิลิปปินส์
ครับ
ตระกูลทักษิณตระกูลตระกูลตระกูลชินวัตร
ชินวัตร
อ่าหรือเพื่อไทยนี่แหละ
ครับ
มันมีโอกาสกลับมาได้อ่าเป็นคุมอำนาจ ในฐานะนายกรัฐมนตรีได้หรือไม่นะครับ
ครับ
ประเด็นที่เราพูดถึงว่ามาร์กอสคุณกรกิจ
ครับ
กลับมาได้ยังไงทั้งทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยโอ้โห เหมือนประชาชนรุมกันขับไล่แล้วรู้สึกว่ามันหนักหนาสาหัสกันมีการยึดทรัพย์กันอะไรต่างๆตัวมาร์กอสเองมาทดีมาร์กอสเองก็ต้องไปตายในต่างประเทศ
ครับ ครับ
นะแล้ว ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ยังไงเขาถึงกลับมาฟื้นได้หรือว่าชนะปัจจัยที่ทำให้การเมืองฟิลิปปินส์กลับมาสู่มาร์กอสได้เนี่ย
ครับ
มันมันเป็นยังไง
เรื่องนี้ผมว่าเป็นบทเรียน
ครับ
ไม่ใช่บทเรียนเขาเรียกว่าเป็น อุทาหรณ์ดีกว่าให้คนไทยคือลักษณะการเมืองเนี่ยของสองประเทศเนี่ยคล้ายๆกัน
อืม ครับ
นะครับแม้ว่าจะรูปแบบการปกครองมันจะต่างกันก็ตามเพราะมันมันเหมือนกันเพราะอะไรเพราะว่า ในฟิลิปปินส์เนี่ยมีตระกูลมาร์กอสในเมืองไทยมีตระกูลชินวัตร
อืม ครับ
นะ ต้องเทียบกันอย่างนี้เพราะว่าทั้งสองตระกูลเนี่ยมีอิทธิพลทางการเมืองสูงมาก
อืม
นะครับแล้วชะตากรรมเนี่ยชะตาชีวิตของทั้งสองตระกูลนี่คล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันสักทีเดียวก็คือมาร์กอสซีเนียร์คือเฟอร์นันด์มาร์กอสคุณพ่อเนี่ยถูกพลังประชาชนขับไล่
ครับ ครับ อืม
คุณส่วนคุณทักษิณชินวัตรก็ถูกพลังประชาชนเสื้อเหลืองนะตอนนั้นขับไล่นะมีสองรอบ
นะ แต่ว่าท้ายสุดคุณทักษิณก็คือถูกทหารนั่นแหละยึดอำนาจ
อ่าใช่ใช่ถูกต้องครับนะ
อ่าครับ
ก็สิ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เหมือนกันอีกสิ่งที่เหมือนกันก็อีกอย่างคือว่าความรู้สึกของคนในฟิลิปปินส์กับคนไทยที่สนับสนุนมาร์กอสและคุณทักษิณชินวัตรและตระกูลชินวัตรเนี่ย เป็นความรู้สึกคล้ายๆกัน
อืม
ผมพูดถึงฟิลิปปินส์ก่อนก็แล้วกัน
ครับ
นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องไทยเดี๋ยวผมให้คุณ วิษณุพูดก็แล้วกัน
ครับอ่ะ
<laughs> ในฟิลิปปินส์นะครับแม้ว่ามาร์กอสเนี่ยจะถูกขับไล่โดยพลังประชาชนนะครับ
ครับ
แต่ว่าคนฟิลิปปินส์จำนวนมากก็ยังคิดว่ามาร์กอสเนี่ยเป็นคนทำให้ประเทศเนี่ยเจริญรุ่งเรืองขึ้นมานะวางรากฐานสาธารณูปโภคต่างๆนานาอันนี้ต้องปูพื้นก่อนนะครับฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับเคยเป็นประเทศที่เจริญที่สุดในอาเซียน
อืม อืมครับ ครับ
แต่คนฟิลิปปินส์เขาคุยกันว่านะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งฟิลิปปินส์เนี่ยเจริญที่สุดอันดับสองของเอเชียรองจากญี่ปุ่นเท่านั้น
อืม
ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงนะครับถ้าใครมีสูงวัยสักหน่อยนะ
ครับ
ทันในช่วงทศวรรษที่หกสิบอันนี้
สมัยสมัยนั้นคือสมัยของใคร
มาก่อนมาโกสจะมาก่อนมาโกสจะมาก่อนมาโกสจะมาในฟิลิปปินส์ก็เจริญอยู่แล้ว
ก่อนมากอสอีกอ่า ครับ
นะถ้าถ้าฉันจำจำกันได้นะฮะคนคนไทยเนี่ยมันจะส่งลูกหลานไปเรียนฟิลิปปินส์กัน
อืม
คุณแอ๊ดคาราบาวก็ไปเรียนฟิลิปปินส์
อืมใช่
นะถ้าถ้าทราบกันนะครับนี่นะก็คือเป็นเป็นประเทศที่เจริญประเทศหนึ่งมี
ครับ อืมอืม
ทางรถไฟเอ่อรถไฟรถไฟฟ้า
ครับ
นะแห่งแรกของเอเชียมีทางด่วนแห่งแรกของเอเชียทุกอย่างบ้านเมืองเจริญก้าวหน้า
ครับ
นะครับ พอมาโกสเข้ามาเนี่ยบ้านเมืองก็เจริญนะฮะเจริญขึ้นเจริญขึ้นเทอมแรกของมาโกสเนี่ยบ้านเมืองที่จะยิ่งเจริญหนึ่งนะฮะเศรษฐกิจเติบโตนะฮะ
ครับ ครับ อืม
มีการสร้างสาธารณูปโภคครั้งใหญ่นะครับ
ครับ
แต่ผลงานที่ที่ค้างไว้ที่ยังไม่สำเร็จก็คือจะทำโรงงานพลังนิวเคลียร์ในฟิลิปปินส์
ครับ
นะเป็นแห่งแรกในอาเซียนด้วยซ้ำไป
อืม
แต่ว่าก็ล่มไปก่อนนะครับพูดสรุปก็คือว่ามาโกสเนี่ยในความประทับใจของคนที่เชียร์เขาคนฟิลิปปินส์จำนวนมหาศาลเลย
ครับ อืมอืม
ก็คือมาโกสเนี่ยได้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ประเทศนะแต่เทอมที่สองเนี่ย
อืม
มาโกสเนี่ยเทอมที่สามนะเทอมที่สองเริ่มลงแล้วเทอมที่สามเนี่ยมีการประกาศ ถ้าผมพลาดนี่ขอไปด้วยเทอมท้ายๆกันแล้วกันนะฮะเทอมท้ายๆเนี่ย
อืม ครับ
สมัยท้ายๆเนี่ยมีการประกาศ เขาเรียกอะไร martial martial law การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินไม่ใช่นี่ martial law ภาษาไทยก็เรียกว่า กฎอัยการศึกนะฮะขอไปคิดนานไปหน่อยกฎอัยการศึกกฎอัยการศึก
อ่า เข้ามาควบคุมสถานการณ์
เข้ามาสู่คุมสถานการณ์เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย
เลยถูกข้อหากลายเป็นเผด็จการ
ใช่ใช่ครับก็ใช้ก็เป็นเป็นถ้าจำไม่ผิดก็เป็นสิบปีสิบสิบปีนะครับ
อ่า ครับ
ใช้ กฎอัยการศึกเนี่ยเพราะว่าอ้างว่าฟิลิปปินส์ถูกภัยคุกคามจากคอมมิวนิสต์
ครับ
นะคล้ายๆประเทศไทยช่วงใกล้ๆเคียงกันนะครับมาร์กอสก็ใช้อำนาจ
อืม อืม
ค่อนข้างจะเผด็จการ
ครับ
นะในช่วงนั้นก็มีการจับคนที่เป็นฝ่ายตรงข้าม
ครับ
นะฮะจับไปขังทรมานเป็นหมื่นคนนะฮะเสียชีวิตเนี่ยประเมินกันประมาณสามพันคนนะครับ
อืม อืม
ซึ่งฟิลิปปินส์ก็มีภัยคุกคามคอมมิวนิสต์อยู่จริงๆนะครับแล้วก็ภัยแบ่งแยกดินแดนที่ภาคใต้คือเกาะมินดาเนาคล้ายๆประเทศไทยจริงๆนะฮะทุกวันนี้ไอ้ภัยสองอย่างนี้ก็ยังอยู่นะครับก็ยังอยู่ไม่ไปไหนนะครับเนี่ยมาร์กอสก็เริ่มที่จะถูกชิงชังจากประชาชน
ครับ อืม ครับ อืม
ว่าเอ้ยเป็นผู้นำที่ใช้อำนาจอย่างบ้าคลั่งเป็นเผด็จการนะครับ
เริ่มเป็นเผด็จการ
แล้วมันนำครับ
จัดการคู่แข่งทางการเมืองที่ฝ่ายตรงกันข้ามหมดเลยฮะ
ฝ่ายตรงข้ามที่ถูกสังหารนี่ก็คือ
อืม
นักการเมืองที่ชื่ออากิโนนะครับ
อืม ครับ
นีนอยอากิโนนะครับเป็นนักการเมืองคนสำคัญถูกสังหารลอบสังหารเป็นการลอบสังหารที่อุกอาจมากนะครับ
ครับ อืม อืม
แล้วมันอีกสามปีต่อมาเนี่ยมันก็ทำให้เกิดไอ้ทุกหลายทั้งปวงเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการลุกฮือครั้งใหญ่ขึ้นโดยพลังประชาชนนะครับ
ครับ อืม
แล้วคนที่ได้เป็นประธานาธิบดีหลังจากที่มาร์กอสถูกขับออกไปแล้วก็คือภรรยาของนีนอยอากิโนก็คือคอราซอนอากิโน
คอราซอนอืมครับ
นะครับหลังจากนั้นฟิลิปปินส์ก็ได้กับ
สู่
เข้าสู่ระบบประธานาธิบดีมีการเลือกตั้งนะฮะ
การเลือกตั้ง อ่า ครับ
คือจริงมันก็เป็นการเลือกตั้งตลอดมาแหละนะครับเพียงแต่ว่าอากิ
ครับ ในช่วงมาร์กอสก็ได้ประกาศภาวะฉุกเฉินคล้ายๆคล้ายๆว่าประกาศเอ่อกฎอัยการศึกเพื่อควบคุมสถานการณ์เอง
มาร์กอสก็ประกาศภาวะฉุกเฉินแค่นั้นเอง ครับ ครับ มาร์กอสก็หนีไปพร้อมกับครอบครัวรวมถึง
อืม
มาร์กอสจูเนียร์นะครับ
อืมในภาพนี้คือมาร์กอสจูเนียร์นะไม่ไม่ไม่ใช่ประธานาธิบดีมาร์กอส
ครับ ซึ่งมีชื่อเรียกว่าบองบองเรียกว่าบองบองกันแล้วกันเดี๋ยวสับสนกับพ่อนะครับเดี๋ยว
บอมบอมอ่า ครับ
นะมาร์กอสนี่ก็หมายถึงพ่อแล้วกันเดี๋ยวบองบองจะหมายถึงลูกซึ่งจะเป็นประธานาธิบดีคนต่อไปนั่นแหละ
ครับ
ก็หนีไปกับทั้งครอบครัวทั้งมาเฟอร์ดินานด์มาร์กอสอิเมรามาร์กอสภรรยาแล้วก็บองบองนะครับลูกหลานอะไรก็หนีกันไปแล้วก็ฟิลิปปินส์ก็ปกครองผ่านประธานาธิบดีกันมาแล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยมาร์กอสได้เสียชีวิตในต่างประเทศ
อืม ครับ อืม
แล้วก็มีการดีลกับรัฐบาลในยุคนั้นว่าเออให้กลับมาได้นะครอบครัวที่เหลือเนี่ยกลับมาก็
ครับ
บองบองก็กลับมากับแม่ ก็พยายามที่จะมีบทบาททางการเมืองกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็
อืม
บองบองก็ไต่เต้าจากการเป็นผู้ว่านะฮะผู้ว่า
ครับ อืม
อะไรไม่ใช่ผู้ว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็เป็นสมาชิกวุฒิสภา
สสวุฒิสภา
แล้วก็ พยายามที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งประธานาธิบดีรองประธานาธิบดีบางครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จจนกระทั่งครั้งนี้สำเร็จมันมี keyword สำคัญอยู่นะครับ
อืม
เรื่องนี้ผมว่าคล้ายๆประเทศไทยถามว่า มาร์กอสเนี่ยถูกขับไล่โดยพลังประชาชนขนาดนั้นเนี่ย แล้วก็ถูกคนรุ่นหลังๆเนี่ยถูกถูกกล่าวถึงในช่วงหลังๆเนี่ยว่าเป็นเผด็จการเนี่ยนะไม่น่าจะมีภาพลักษณ์ที่ดีเท่าไหร่
ครับ อืมใช่
ทำไมลูกชาย
ยังกลับมาได้อืม
นะลูกชายที่ใช้ชื่อเดียวกันเนี่ย
อืม
ถึงได้รับเลือกทำไมคนไม่กลัวผีมาร์กอสนะทำไมคนไม่กลัวผีเผด็จการมาร์กอสทำไมไปเลือกลูกหลาน
อืมอืม อืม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 
ตระกูลนี้กลับมาอีกนะครับที่สำคัญก็คือมีการคาดเดากันว่าคนที่เลือกบองบองเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
เป็นคนรุ่นใหม่ เป็นคนรุ่นใหม่นะครับ
อืมเป็นคนรุ่นใหม่
คนรุ่นใหม่ก็เลย
คือคือก็ต้องยอมรับว่าคู่แข่งเนี่ยนะของบองบองเนี่ยนะก็คืออ่าลูกชายของดูเต้ใช่ไหม
ครับ เอ่อเอ่อ คู่แข่งเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่ง
อีกคนหนึ่งอืม
อีกคนหนึ่งนะครับชื่อว่าเลนี่โรเบเรโด
เป็นคนรุ่นใหม่ไหม
เอ่อเป็นนักการเมืองนี่ครับพูดง่ายๆ
อ่าครับ
คนที่ลงกับเอ่อเป็นรองประธานาธิบดีคู่กับบองบองเนี่ยเป็นลูกสาวของดูเตเต้ สองคนนี่ผนึกกำลังกันนะครับเดี๋ยวจะพูดต่อไปว่าจะมีนัยยะอะไรนะเราพูดกันก่อนว่า
อืม ครับอืม
ทำไมคนรุ่นใหม่สนใจบองบองหรือมาร์กอสจูเนียร์ทำไมนะครับคนรุ่นเก่าเนี่ยมีความรู้สึกว่าเฮ้ย
ครับ อืม
เราออกไปไล่มาร์กอส
อืม
ทำไมลูกหลานเราออกมาเลือก
มาคอส
มาร์กอสอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าอะไรรู้ป่ะครับในในฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับมันก็จะมีคนที่ศรัทธาตระกูลมาร์กอสอยู่
กลับมาอีกอืม อืม
ไม่ได้สั่นคลอนไปไหนคนพวกนี้ ก็จะยืนยันว่ายุคสมัยของมาร์กอสเนี่ยมันไม่ได้ยุคสมัยที่เลวร้ายหรอกนะ
อืม
มันเป็นยุคสมัยที่ประชาชนก็พออยู่ได้นะแต่ช่วงแรกๆนี่เจริญด้วยซ้ำไปไปตอนหลังเนี่ยมี
ครับ อืม
วิกฤตเศรษฐกิจหลอกถึงได้ทำให้ประเทศยากจนลงอะไรอย่างนี้นะครับส่วนฝ่ายต่อต้านเนี่ยฝ่ายคัดค้านก็บอกว่ามาร์กอสนี่ปล้นประเทศชาตินะปล้นไปเป็นหมื่นล้านดอลลาร์นะครับ
ครับ อืม อืม ก็ก็คงไปพลาดเอาตอนที่
นะฮะ
ลอบสังหารผู้นำฝ่ายค้านนะ
อ่าครับแล้วก็สร้างหนี้ให้ประเทศจนทุกวันนี้ประเทศก็ต้องจมปลักเพราะว่าพวกมาร์กอสสร้างหนี้ไว้อันนี้เป็นเป็นวาทกรรมของพวกต้านมาร์กอสนะฮะแต่คนรุ่นใหม่นะครับผมเช็คดูคนรุ่นใหม่ฟิลิปปินส์เขาบอกว่า
อย่างบันโยฟีโน่นะอืม ครับ เอากะว่าให้จมไปเลยนะ อืม ครับ
เฮ้ยเรื่องนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกที่กล่าวหาคนทนเกลียดมาร์กอสกล่าวหาจริงๆแล้วมาร์กอสที่เป็นคนที่สร้างคุณงามความดีให้กับประเทศชาติมากมาย
อืม อืม
นะเรื่องที่เสียหายก็มีแต่คุณความดีเขาเยอะนะ
อืม
และอีกอย่างก็คือว่าบองบองเนี่ยรู้จักใช้โซเชียลเน็ตเวิร์ก
อืม
นะฮะเขารู้ว่านะผมคิดว่าเขารู้ว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยพยายามเบื่อระบอบประธานาธิบดีเดิมๆอะ
ครับ
แก้ปัญหาความยากจนไม่ได้ประชาชนอยู่กันล้นหลามแออัดสภาพชีวิตไม่ดีเขารู้ว่าประชาชนคนรุ่นใหม่เนี่ยอยากจะได้ของใหม่ๆ
อืม อืม
นะของใหม่ๆก็คือที่จริงแล้วมันก็คือของเก่าอ่ะก็คือขุดของเก่ามามาใส่ขวดใหม่ก็คือบอกว่าตระกูลมาร์กอสเนี่ยจริงสร้างคุณงามความดีความสร้างความเจริญนะแต่ว่ามันถูก
เปรียบเทียบให้เห็นเปรียบเทียบให้เห็นเลยกับว่ากับช่วงช่วงช่วงตอนมาโกสอยู่กับช่วงปัจจุบันเนี่ย
อ่า นะ ครับเนี่ย
มันแตกต่างกันยังไง
ใช่ใช่ยิ่งไปเทียบกับยุคก่อนมาร์กอสยุคมาร์กอสต้นๆเนี่ยประเทศอันดับต้นๆของอาเซียนเนี่ยนะคนยิ่งรู้สึกว่าเอ้ย
ครับ อืม
ทำไมเราไม่เป็นอย่างนั้นเหมือนเหมือนเหมือนครั้งนั้นอ่า
กลับไปอืม
คนรุ่นใหม่ผมอ่านความเห็นนะคนฟิลิปปินส์บอกมาแก้ต่างให้แทนมาร์กอสคิดดูก็แล้วกันนะครับ
อืม ครับ
ขณะที่คนรุ่นเก่าเนี่ยนะบอกว่าเฮ้ย มีผมได้อ่านความคิดเห็นของผู้ผู้เป็นเขาเรียกว่าเป็นผอสถาบันการศึกษาท่านหนึ่งเขาบอกว่า
ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่สอนนักเรียนเรื่องประวัติศาสตร์ยุคมาร์กอสกันแล้วหรือ
อื
ก็คือว่า
ม
ทำไมปล่อยให้คนรุ่นใหม่ไปเรื่องมาร์กอสได้เพราะว่าไม่ได้สอนว่ามาร์กอสทำอะไรหรือเปล่า
ไม่อ่า อืมอืม
แต่ว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นผมไปอ่านความเห็นของคนรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ก็บอกว่า
ครับ
ผมเราก็รู้แหละว่ามาร์กอสทำอะไรเราถึงเลือก
อืม
มันเป็นอย่างใช่อย่างนี้ไงฮะมันเป็นความขัดแย้งระหว่างคนรุ่นเก่ารุ่นใหม่
อืมอืม ครับ
แล้วว่าบองบองก็รู้วิธีการเลือกที่จะสื่อสารกับคนรุ่นใหม่โดยใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นหลักนะครับนี่คือจุดเด่นของเขา
อืม อืม
นะครับ ให้สรุปความชัยชนะแลนด์สไลด์ของมาร์กอสบองบองนะครับก็คือว่า
ครับ
<coughs> ยืนหยัดในประวัติ ของครอบครัว
อืม
นะฮะพ่อทำอะไรไว้ลูกสานต่อนะฮะ เลือกมาร์กอส senior ได้ junior
อืม
อะไรเงี้ยได้มาร์
นี่นี่ถือว่า เขาเรียกว่า ถึงแม้ว่าการเมืองเขาอาจจะคาดการณ์มาก่อนหน้านี้นะแต่ว่าพอมันชนะแบบท่วมท้นเนี่ยนะชนะแบบ
ครับ ครับแลนด์สไลด์
อาแลนสไลด์เนี่ยมันมันสะท้อนให้เห็นว่า คนฟิลิปปินส์เนี่ย มันค่อนข้างจะเออกลับมาถ้าเป็นยิ่งเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ย
ครับ
มันยิ่งจะท้อนให้เห็นว่ามันก็ แหมการเมืองมันมันพลิกได้ถึงขนาดนี้
มันพลิกได้คืออีกอย่างหนึ่งที่ที่สำคัญนะครับ มาร์กอสเนี่ยผลอยากไม่ออกทางการนะแต่ว่าแลนด์สไลด์ชัวร์ๆมาร์กอสบองบองเนี่ยนะครับเป็นคนแรกในรอบหลายสิบปีเลยนะอาจจะเป็นครั้งแรกในตั้งแต่รุ่นพ่อเขาด้วยซ้ำไปที่ชนะด้วยคะแนนเด็ดขาดขนาดนี้
อืม อืม อืม
มันสะท้อนหลายๆอย่างเลยนะ
ครับ
ว่าคน โหยหา
อืม
โหยหาตระกูลมาร์กอสนะครับอยากให้แบบ
ครับ
แล้วการบอกเล่าเรื่องเรื่องผลงานตระกูลมาร์กอสที่ทำกันผ่านมาเนี่ยนะแล้วว่าบองบองโดนต่อว่าจากหลายๆคนว่าบิดเบือนประวัติศาสตร์หรือเปล่า
อืม
ให้ตัวเองพ่อตัวเองมีผลงานดีซึ่งเรื่องนี้มันได้ผลไง
อืม
บิดเบือนหรือไม่บิดเบือนเราไม่รู้เพียงแต่ว่า
ครับ
ไอ้เรื่องบอกเล่าความดีงามผลงานที่ผ่านมาแล้วการจะสานต่อชื่อเสียงอะไรพวกนี้นะ มันได้ผล
อืม
คนรุ่นใหม่ต้องการ
อืม
ดังนั้นการเมืองนะครับมันสะท้อนอย่างหนึ่งว่า บางทีเนี่ยเรื่องเก่าๆก็ทำก็มันจับใจคนรุ่นใหม่ได้เหมือนกัน
อืม
นะถ้าถ้ามันบอกเล่าได้ถูกวิธีอะไรอย่างนี้
อืม
นะครับ
คือกลายเป็นว่ามันมีมันมีข้อเปรียบเทียบมากกว่าเพราะว่าผลงานจากในช่วงที่ผ่านมาเพราะว่ามันอาจจะยุคภาวะเศรษฐกิจที่มันกำลัง
ใช่ครับ
ลงไปปัญหาต่างๆเหมือนรัฐบาลปัจจุบันมันไม่สามารถตอบสนองได้
ครับ ครับคล้ายๆกับฟิลิปปินส์นะคล้ายๆฟิลิปปินส์
อ่า เนี่ยของเราก็เหมือนกันนะ
ครับ
มาถึงวันนี้การที่รัฐบาลเนี่ยจะอยู่เนี่ย เอ่อแล้วก็กระแสมันก็ตกลงไปอย่างต่อเนื่อง
ครับ
แล้วก็มีเอ่อคล้ายๆว่าทางคนอยู่ต่อ ก็จะอยู่ในอำนาจต่อไป
ครับ
ไอ้อย่างเงี้ยมันถึงมีกระแสการปลุกเรื่อง ทักษิณแลนด์สไลด์กลับมา
ครับ ผม
อย่างถาม อ่าแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะการเมืองก็คล้ายๆกัน
อ่ะ ครับ
ระหว่างไทยในอาเซียนด้วยกันมันคล้ายๆกันอย่างนี้
นะ ผมเอ้ยก่อนเข้ารายการเนี่ยแต่เดี๋ยวผมถามน้องพนักงานที่ทำงานด้วย
นะฮะ ครับ
ได้ทราบหรือไม่ว่า ตอนที่เขาออกมาไล่คุณทักษิณเนี่ย รู้หรือเปล่าเขาไล่เรื่องอะไร
ครับ
น้องก็บอกว่าไม่ทราบ ซึ่งมันก็สะท้อนในเรื่องในฟิลิปปินส์ในอย่างดีนะครับก็ว่า
อืม ครับ
คือช่องว่างระหว่างยุคสมัยเนี่ยมันถ่างมากขึ้นเรื่อยๆเรื่องนี้ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้หมายความว่า
ครับ
คนรุ่นใหม่ไม่ทราบเรื่องคุณทักษิณหรือว่าคุณทักษิณทำอะไรอย่างนู้นอย่างนี้นะครับหมายความว่าคือมันมีช่องว่างระหว่างประวัติศาสตร์กับยุคสมัยและคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาเขาต้องการเลือกสิ่งที่เขาต้องการ
ครับ
บางทีมันบางทีคนรุ่นก่อนเนี่ยเห็นว่ามันเป็นมันมีแง่มุมด้านนี้แต่คนรุ่นใหม่จะคิดถึงแง่มุมอีกด้านหนึ่งก็ได้เหมือนในฟิลิปปินส์อะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆกันผมก็เลยรู้สึกกระตุกใจขึ้นมาว่า
อืม ครับ
บางทีเนี่ยบ้านเราก็อาจจะเข้าไปสู่สถานการณ์คล้ายๆกันก็ได้
อืม
นะครับ
ไม่ยิ่งการเมืองตอนนี้มันมีโอกาสเป็นไปได้อย่างที่คุณคอนกิตตั้ง
ข้อสังเกต
ข้อสังเกตเอาไว้เพราะว่าการเมืองมันเห็นชัดนะ
ครับ ครับ
เพราะอย่างคุณทักษิณเนี่ยแม้ว่าจะมีกลุ่มตอนนั้นกลุ่มพันธมิตรมาไล่
ครับ
นะครับแต่ว่าการไล่มันไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดไม่เหมือนฟิลิปปินส์นะคุณ
ครับ ครับคือฟิลิปปินส์ดีอย่างหนึ่งก็คือทหารไม่ค่อยเอามาออกมา
คือมันปัญหาคือปัญหาสำคัญตอนนั้นเนี่ยคือมันลอบสังหารด้วย
ครับ
แรงแรงขับเคลื่อนตอนนั้นมันมันสูงพอมาฆ่าเมนูอาฟิโนใช่ไหม
ครับ ครับ
ตายคาสนามบินอย่างเงี้ย
ฮะ
ไม่นอนอ่ะคนในอยู่อำนาจมันอยู่ยากแล้ว
ครับ แล้วปรากฏว่าอะไรรู้ป่ะครับ เรื่องนีนอยอากิโนถูกลอบสังหารก็ถูกเล่าใหม่ในแง่มุมใหม่โดยคนรุ่นใหม่ว่านีนอยอากิโนนั่นแหละเป็นคนทรยศประเทศ
อ่า
เพราะว่าไปคบกับพวกคอมมิวนิสต์
อ่าแต่กลายเป็นอย่างนั้นไปอีก
กลายเป็นอย่างนั้นคือการเล่าเนี่ยพลิกไปเลยว่า
อ่าไปเลย
ทำให้ว่ามาร์กอสเนี่ยกลายเป็นวีรบุรุษซะอีก
อ่า
ขณะที่นีนอยอากิโนซึ่งเป็นแรงแรงขับพลังประชาชนเนี่ยกลายเป็นคนทรยศเสียอย่างนั้น
แต่ว่ามันก็ คือมันจะกลายเป็นว่าพอพอวิกฤตมันเกิดขึ้นว่าคนหลังๆมาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำให้ทัดเทียมได้หรือทำให้มันรู้สึกว่าเจริญเท่าเนี่ยแน่นอนว่า
ครับ ครับ
คนรุ่นใหม่หรือรุ่นเก่าบางส่วน
ครับ
ก็กลับไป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 เอาตัวอย่างยุคนั้นมา
ครับครับ
อย่างของนิพงเพื่อไทยก็เหมือนกัน
ครับ
คือคุณทักษิณเนี่ยแม้ว่าจะถูกยึดอำนาจนะแต่ว่ากระบวนการในการที่จะดำเนินการเนี่ยมันมันไม่เพราะว่าถ้าคุณทักษิณชนะการเลือกตั้งมาตลอด
ครับ ครับ
นะแต่ว่าครั้งที่ผ่านมาก็ชนะอีกเพื่อไทย
ครับ
หรือน้องสาวคุณทักษิณก็กลับมาอีกคือคุณยิ่งลักษณ์
ครับครับ
คือคือกระบวนการของคุณทักษิณเนี่ยถ้าผ่านระบบการเลือกตั้งเนี่ยยังไงเขาก็ชนะมาตลอด
ครับ
นะทีนี้เนี่ยถามว่ารอบนี้อีกรอบหนึ่ง การเข้ามายึดอำนาจของทหารนะภายใต้การกติกาใหม่ก็แล้วแต่ในการสร้างต่างๆพลเอกประยุทธ์ก็อยู่ในอำนาจทั้งเป็นคนยึดและเลือกตั้งชนะหลังเลือกตั้ง
ครับ ครับ
ก็แปดปีแล้ว
ครับ
นะใกล้ๆแปดปี แต่ว่าปัญหามันเกิดขึ้นก็คือว่า มันไม่ได้ แก้ปัญหาอะไรเลยทางการเมืองซ้ำร้ายไปอย่างนั้นนะทิศทางทางการเมืองนะหรือสสอะไรหนักกว่าเดิมเยอะ
ครับ อืม
นะถ้าติดตามมาเนี่ยคือในสภาเองอะไรเองก็แจกกล้วยกันเป็นหนักกว่าเดิมเยอะแยะการเลือกตั้งระบบการเลือกตั้งที่เขาจะเข้ามาปฏิรูปก็ พูดถึงตัวเงินกันทั้งสิ้นจนถึงวันนี้สสเองยังพูดถึงตัวเงิน
ครับ ครับ
นะว่าเลือกตั้งจะใช้เท่าไหร่เท่านั้นเท่านี้หนักหนาสาหัสกัน
ก็ยังเป็นเรื่องวนๆในอ่างเหมือนเดิม
มันจะก็กลายเป็นว่าโอ้มันไม่ได้แก้
ครับ
และที่สำคัญคือช่วงนี้ ปัญหาเศรษฐกิจมัน พร้อมที่จะ ปะทุออกมา
ครับ
นะมันพร้อมที่จะ มันอาจจะทำให้พรรคเพื่อไทยตอนนี้ กลายเป็นแลนด์สไลด์ได้เหมือนกัน
ครับ
คืออย่าลืมนะว่าพลเอกประยุทธ์เข้ามาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาอะไรได้เลยโครงสร้างทางการเมืองไม่ได้แก้
ครับ
นะ แล้วก็เรื่องเศรษฐกิจเรื่องการบริหารที่ผ่านมามันก็ไม่ไม่สามารถที่จะ เขาเรียกทำให้คนได้พอใจได้
ครับทีนี้สิ่งสิ่งที่มันต่างอย่างหนึ่งกับประเทศไทยนะฟิลิปปินส์เพราะว่าฟิลิปปินส์เนี่ยเลือกประธานาธิบดีหมายว่าเลือกคนเนี้ยชี้ขาดมีอำนาจชี้ขาดสูงขณะที่เมืองไทยนะครับเลือกพรรค
ครับ อ่ะ
ดังนั้นถ้าเลือกพรรคเนี่ยนะโอกาสกลับมาเป็นเหมือนพรรครัฐบาลนี้ก็คือเป็นพรรคร่วมแล้วทำอะไรไม่ค่อยได้กลายไปเป็นง่อยนะมันมีโอกาสสูงดังนั้นผมว่าเมืองไทยเนี่ยนะมันจะมีโอกาสที่จะติดหล่มมากกว่าฟิลิปปินส์ในแง่ของการผลักดันอะไรให้เกิดใหม่
อ่ะการเมืองอย่างที่บอกพอมันไม่ปฏิรูปมันก็เป็นอย่างที่ว่า
ๆครับ
คือสมัยคุณทักษิณเนี่ยก็มองว่าพอทักษิณชนะแบบเบ็ดเสร็จแลนด์สไลด์เนี่ยนะ ก็มองว่าคุณทักษิณเผด็จการ
ครับ
ถูกไหมไม่ฟังพรรคโน้นพรรคนี้อะไรต่างๆแต่พอเป็นรัฐบาลประยุทธ์
ครับ
รัฐบาลประยุทธ์เนี่ยที่มันไม่สามารถบริหารจัดการได้เพราะอะไรเพราะเสียงมันก้ำกึ่งคุณรัฐบาลประยุทธ์ไม่สามารถปรับครม.ได้อยู่มาสี่ปีไม่สามารถปรับครม.ได้เลย
ครับ
มันเลยทำให้แต่ละพรรคในต่างคนต่างทำงานไม่ไปก้าวก่ายอะไรเลย
ครับ
จนจนดูตอนนี้ขนาดว่าปัญหาสินค้าราคา สูงมากน้ำมันสูงมากการบริหารจัดการมาตรการต่างๆไม่ออกเลยเพราะรัฐมนตรีแต่ละคนก็ยังอยู่ในเหมือนกับแบ่งเค้กไป
ต่างก็ลอยตัวกันไป
นี่คือนี่คือเสียงที่มันไม่เป็นเอกภาพไง
ครับ
คือเป็นรัฐบาลผสมเป็ดง่อยไง
ครับ
ตอนนี้มันกลายเป็นเป็ดง่อยไงเพราะว่าต่างคนต่างไม่สามารถที่จะเข้าไปล่วงล่วงได้เพราะถ้าคุณประยุทธ์เข้าไปจี้คุณจุรินทร์คุณจุรินทร์ถอนตัวมาก็ล้ม
ครับ ครับ
จะไปบังคับไปพูดถึงคุณอนุทิน
ครับ
ก็ไม่ได้กลายเป็นว่ามันอยู่กันแบบแบ่งเค้กไง
ครับ
ต่างคนต่างขีดละเส้นละละมันก็เลยทำให้การบริหารการจัดการ มีปัญหา
ครับ
ถึงถึงทุกวันนี้อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ก็คือว่า เรื่อง ถามว่ามีโอกาสไหมที่คุณทักษิณจะแลนด์สไลด์กลับมามันก็มีโอกาสจริงๆแล้วตอนนี้ถ้าดูนะดู
มันก็มีโอกาสนะ
ลูกสาวของคุณทักษิณ นะเปิดตัวมาแล้ว อาจจะเป็นการโยนก้อนหินถามทางหรืออะไรสุดแท้แต่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย แต่ว่านับวันเนี่ยเวลาพูดเวลาลงพื้นที่ได้รับการยอมรับขึ้นมาเรื่อยๆ
อืมครับ
ซึ่งอาจจะเป็นตัวจริงก็ได้นะมาถึงวันนี้เรายัง
ครับ เรายังฟันธงไม่ได้
อ่าฟันธงไม่ได้ว่ามันจะเป็นตัวจริงหรือไม่ตัวจริงของเพื่อไทยแต่ว่าเท่าที่เดินมาเนี่ย
ครับ
มันได้รับการขานรับขึ้นมาเรื่อยๆ
เราก็ยังมีพรรคฝ่ายตรงข้ามของพลังประชารัฐอีกนะครับอย่างเช่นพรรคก้าวไกล
อ่า
นะฮะ ก็อาจจะเป็น ตัวขวางไม่ให้เกิดแลนด์สไลด์ทั้งสองฝ่ายหรือเปล่า
คือคือคือตอนนี้แลนด์สไลด์หรือไม่แลนด์สไลด์เนี่ยนะมันก็ยังยังยังพูดกันได้ยากแต่กระแสมันมีทิศทางกันมาได้เพราะว่าอย่างฝั่งพยายามจะจัดฝั่งฝั่งประชาธิปไตยอย่างที่บอกอาจจะเป็นก้าวไกลรวมกับเพื่อไทยแล้วแล้วแล้วเสียงเยอะก็ได้
ครับครับ ครับ อืมครับ
เพราะว่าตอนนี้ถ้าดูตามพื้นที่เนี่ยนะครับ เหนืออีสานเนี่ยต้องยอมรับว่า เพื่อไทย
ครับ
ก็คะแนนนิยมก็สูงจริง
ครับ
นะแล้วก็สองพื้นที่นี้สสก็เยอะเป็นเป็นเป็นภาคที่ใหญ่โดยเฉพาะภาคอีสาน
ครับ ครับ ครับ
นะแล้วมีภาคเหนืออีกก็ก็ดูแล้วก็ มันก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยประเทศไทยตอนนี้ยังบอกการเมืองมันถอยหลังสสการเลือกตั้ง เงินเป็นปัจจัยหลัก กล้วยเป็นปัจจัยหลัก
อืม
จนถึงวันนี้พรรคการเมืองต่างๆนั้น ไม่ได้สนใจปัญหาอะไรเลย ทำยังไงก็ได้ที่จะได้เงินเข้ามาแล้วเดี๋ยวจะไปเลี้ยงดูสสจะไปอัดฉีดให้สส
รอการเลือกตั้ง
รอการเลือกตั้ง
ครับ
มันเลวร้ายมากนะการเมืองไทยทุกวันนี้นะ
ครับ
คือ ผมนี่ก็ทำข่าวการเมืองมานานเกือบ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีไม่เคยมีครั้งไหนที่เลวร้ายมากกว่าครั้งนี้ในเรื่องของบทบาทในการ ในการที่จะรู้สึกว่าการเมืองไทยใช้เงินมหาศาลนะ
ครับ
นี่ขณะที่เราทำข่าวมานะยี่สิบสามสิบ
ครับ
ปีนะคือมันไม่ไม่เท่ากับครั้งนี้ เพราะมันรู้สึกว่า ยิ่งการการอยู่ในอำนาจของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยถามว่าพลเอกประยุทธ์ณเวลาเนี้ย ถูกน็อกได้ไหมในสภากลางสภา ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ คือมันก็ต้องมาเวลาวิเคราะห์เนี่ยเวลาประเมินเนี่ยมันก็บอกว่าพลเอกประยุทธ์ก็ต้องพยายามทำทุกวิถีทางเหมือนกันเพื่อไม่ให้ถูกน็อกในสภา ถามว่า ตรงไหนล่ะที่พยายามป้องกันได้ก็คือเสียงของสส พรรคเล็ก สามสี่สิบเสียงหรือพรรคอะไรต่างๆที่ดึงกันเข้ามา
ครับ
ถ้าแจกกล้วยถึงไม่ล้ม
ครับ
แต่ถามว่าคนที่จะล้มจะลงทุนล้มไหม พรรคต่างๆต่างๆเนี่ยหรือทุนกลุ่มไหนก็ทำมันล้มก็ไม่คุ้ม เพราะว่าล้มไปแล้วเดี๋ยวก็เลือกตั้งเพราะว่าตอนนี้ มันมีการเลือกตั้งถ้าเรานับระยะเวลาเนี่ยมันเหลือไม่มากแล้ว
ครับ
ก็มีนาหกหก
ทำให้ยุบสภาซะก่อน
อ่ามัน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 ยุบสภาหรือไม่ก็อยู่ที่อภิปรายหรือไม่อภิปรายไม่ไว้วางใจ
ครับ ครับ
พลเอกประยุทธ์มั่นใจไหม แล้วถ้าสมมติว่าพลเอกประยุทธ์ผ่านอภิปรายไม่ไว้วางใจนะ พลเอกประยุทธ์จะอยู่ครบเพราะว่าไม่สามารถที่จะเอาพลเอกประยุทธ์ออกจากตำแหน่งได้แล้ว พลเอกประยุทธ์จะปรับคอรอมอจะทำอย่างนั้นจะทำอย่างนี้ได้หมดเลย
ครับ
เพราะกระบวนการตรวจสอบในสภามันไม่มีแล้ว
ครับ
แปดปีผมเชื่อว่ากฎกฎกฎหมายเนี่ยนะการอยู่ครบแปดปีเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญมาตีความผมไม่ค่อยเชื่อมั่นเท่าไหร่ว่า ว่า มันจะตีความแล้วรู้สึกว่ามันหมดหรือเปล่าหรืออะไรยังไงเพราะไอ้ตรงเนี้ยมันมันมีเขาเรียกว่า มีความไม่เชื่อมั่นอยู่อยู่แล้ว คือใครมีอำนาจก็น่าจะน่าจะน่าจะรู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นปัจจัยในการที่จะไปน็อกได้หรืออะไรได้
ครับ ครับ
ในทางกลับกันนะถ้า พลเอกประยุทธ์ยังอยู่ต่อนะถ้าพูด อาจจะเลือกยุบสภาเพื่อต้องการให้ คนอื่นเนี่ยย้ายพรรคทันสสย้ายพรรคทันยุบสภาเพื่อให้พวกได้ย้ายพรรคกันในสสได้ย้ายพรรคกัน
ครับ
แต่ว่าไม่ใช่ยุบสภาเพราะว่า มันตีบตันทางการเมืองนะนี่หมายถึงว่าถ้าผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจไปแล้วนะ
ครับ ครับ
ฉะนั้นเนี่ย การเมืองตอนนี้ขึ้นอยู่กับว่า ทางพลเอกประยุทธ์เอง ทางทีมงานของพลเอกประยุทธ์เอง
จะเลือกทางไหน
จะทำยังไงให้ผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจไปก่อน
ครับ
ถ้าผ่านได้ฉลุย
ครับ
ถึงตรงนี้มันถึงยังบอกว่าพลเอกประยุทธ์ก็ยังยังน่าจะอยู่ได้ ด้วยที่เหตุเป็นปัจจัยก็คือว่า ถ้า มีกล้วยมา จัดการสสพรรคเล็กซึ่งสสพรรคเล็กเป็นครั้งสุดท้ายของเขาแล้ว ถ้าถ้าไม่ได้เลยเลยแน่นอนว่าเขาอาจจะไม่โหวต แต่ถ้าได้เขาอาจจะโหวตง่ายโดยที่รู้สึกว่าเอาตังค์ก่อน เพราะนี่ก็เป็นทุนสำหรับการ เลือกตั้ง
ครับ
ฉะนั้นเนี่ย ตรงเนี้ย มันจะอยู่กับปัจจัยตรงนี้มากกว่า
ครับ
ฝ่ายที่จะล้ม ถ้าเอาเงินมาทุบมาทุ่มซื้อ ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะเดี๋ยวก็เลือกตั้งแล้วใครจะไปทุบไปไปซื้อทำไมเอาไว้เตรียมการสำหรับการเลือกตั้ง
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่
ฝ่ายที่จะอยู่ ก็เพื่อจะรักษาภาพลักษณ์ของตัวเองเพื่อจะกลับมาอยู่ต่อก็อาจจะต้องเอากล้วยหน่อยจ่ายกล้วยหน่อยขึ้นอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่วัดใจพลเอกประยุทธ์
ครับ ครับ
นะกลางการเมืองฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองไปข้างหน้าก็แน่นอนนะว่าวันนี้ ฝ่ายค้านนำนำโดยพรรคเพื่อไทยใช่ไหมซึ่งเป็นพรรคที่ใหญ่ที่สุดก็ยังอยู่แล้วแหละเพราะว่าครั้งที่ผ่านมาก็สสได้มากที่สุด
ครับ
โอกาสมันกลับมาได้ไหมแลนด์สไลด์ได้ไหม มันก็มีโอกาสเหมือนกันแต่ว่าแต่ว่าถ้าเราดูณวันนี้นะถ้ามองมองดูไส้ในอะไรต่างๆเนี่ยมันยังยากอยู่เหมือนกันเพราะว่า
มันก็มีโอกาส ยัง
สสถ้าเราพูดมันยังบ่นอยู่การจัดการปัญหาภายในพรรคก็ยังขัดแย้งกันอยู่
ครับ
แต่ว่าเวลาเราไปดูพรรคอื่นๆความพร้อมของพรรคอื่นๆเนี่ยตอนนี้ถ้าดูความพร้อมจริงๆของพรรคแต่ละพรรคเลยนะภูมิใจไทยพร้อมสุด
อืม
แต่ภูมิใจไทยเนี่ย ยังไม่ประกาศตัวเป็นเป็นเป็นนายกคุณอนุทินยังเขินอยู่ ยังไม่กล้า
<laughs>
ฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังมองว่า ความพร้อมที่สุดหมายถึงว่า เสบียงกลางตัวบุคลากรอะไรต่างก็ไม่มีปัญหาในพรรคเขาเนี่ยเขาจัดการได้
ครับ ความเป็นเอกภาพ
อ่ะ <laughs> เขาดีที่สุด
สูงครับ
สูง แต่ว่า มันก็ถ้าเราดูตอนนี้ก็นี่คือตอนนี้ก่อนนะ
ครับ
การเมืองไทยมันมันพลิกไปได้เรื่อยๆต่อวัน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 นะ
อืมอืม
มันมันยัง ไม่ชัดเจนขนาดนั้นแต่ว่า
ครับ
ภาพที่มันออกไปก็คือว่า เอาเพื่อไทยก็ยังดูดูดีอยู่ในในในภาพรวม
ครับ ฉะนั้นถ้าจะบอกว่าแลนด์สไลด์ก็มีโอกาสแต่ว่ายังไม่ถึง
นะ
เหมือนบองบอง
อ่ะยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึง
เกินห้าสิบ
เพราะว่าพรรคของคุณทักษิณก็ชนะมาตลอด
<laughs> ครับ แต่ว่าชนะมันมันจะต้องชนะเด็ดขาดเหมือนบองบองถึงจะบอกว่าแลนด์สไลด์ได้แต่แต่ถ้าถ้าจะจากจากคุณวิษณุวิเคราะห์เมื่อกี้นะครับผมว่าการเมืองไทยเนี่ยนะมันมีโอกาสสูงเหมือนกันที่จะเข้าไปสู่ระบบหลายพรรคอีกครั้งหนึ่ง
อ่าใช่ใช่ ก็มันหลายพรรคอยู่แล้วที่ผ่านมามันก็หลายพรรคอยู่แล้ว
ครับ ระบบระบบรัฐบาลหลายพรรค
อ่า
ระบบรัฐบาลหลายพรรคซึ่งมันก็ไม่มีเอกภาพเหมือนถ้าหมุนตอนนี้นะครับก็ต่อรองกันอีกนะครับอันนี้แหละที่ต่างจากฟิลิปปินส์นะฮะอันนี้ต่างจากฟิลิปปินส์นะ
มันต่อรองกันอีกมันก็จัดการอะไรไม่ได้ อืม เพราะอำนาจของประธานาธิบดีเขาเขาก็มีมากกว่า
ค่อนข้างที่จะมากกว่านะกลุ่มนี้กลุ่มใช่ครับ
มากกว่าในระบบ อ่าพรรคการเมืองอ่ะแต่ว่าก็ต้องติดตามต่อไปแล้วครับว่า ท้ายสุดแล้วการเมืองเราจะจะจะเป็นยังไง
อ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้ทิ้งไว้นิดนึงว่าทำไมลูกสาวดูเตเต้
ฮะ อ่าครับ
ผนึกกำลังกับบองบองแล้วจะเกิดความกังวลเพราะว่าเขากลัวว่าเพราะว่าดูเตเต้เนี่ยปกครองด้วยระบบกำปั้นเหล็กเหมือนกัน
อ่า อืม
อันนี้พอมาร์กอสมาก็เคยพ่อของเขาก็เคยใช้ระบบ martial martial law มาอันนี้นะคนก็กลัวกันว่าสองคนผนึกกำลังแล้วประเทศมันจะกลับไปสู่เผด็จการหรือเปล่า
ครับ อืม
เผอิญว่าตอนนี้ถ้าคนเลือกขนาดนี้แล้วนะผมคิดว่าประชาชนก็คงไม่ได้กังวลอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเป็นความกังวลของ
อืม
สื่อนักวิชาการแล้วก็ชาวต่างชาติซะมากกว่าอันนี้ครับเป็นความกังวลที่อยากจะฝากทิ้งไว้ในเรื่องของฟิลิปปินส์
ครับ
ส่วนเมืองไทยนี่ก็เป็นปัญหาของเรา เป็นเอกเพาะเป็นเฉพาะไป <laughs> เฉพาะไป
อ่ะนะ การ เป็นเฉพาะไปการเมืองไทยมันพลิกได้ตลอดเวลานะ
นะครับ
ยิ่งยิ่งยิ่งใกล้ยิ่งใกล้การเลือกตั้งยิ่งโอ้โหมันมันมันมีการเคลื่อนไหวกันอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะการย้ายพรรคของกลุ่มสส
นะ ครับ
ทั้งนั้นนะฮะต้องติดตามเพราะตอนนี้เนี่ยอย่างที่เราบอกครับว่า
ครับ
แน่นอนว่าฝ่ายที่เป็นรัฐบาลเจอมรสุมอย่างนี้คะแนนก็ไม่ได้กระเตื้องแน่นอนใช่ไหมส่วนที่เป็นฝ่ายค้านก็
ครับ
อาจจะดูดีกว่า
ครับ
โดยโดยโดยภาพรวมแต่ว่ามันยังนับไม่ได้
ครับ
มันต้อง
ยังไม่ชัด
ยังไม่ชัด
เวลายังไม่กระชั้น
มูฟทางการเมืองมันก็ยังเคลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
ทั้งหมดก็ต้องติดตามนะครับการเมืองไทยก็ยังร้อนแรงอยู่ทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ผมว่าคุณกรกิจต้องลาไปก่อนนะครับพบกับเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ
เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story